สวัสดีค่ะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบเดียวกันนี้ไหมคะ ที่โหลดแอปมาเยอะเต็มเครื่องไปหมดเลยนะคะ แต่พอเราอยากจะใช้แอปแอปนึงขึ้นมาเนี่ย เรากลับหาไม่เจอซะงั้นนะคะ เนยมีวิธีที่จะมาบอกนะคะว่าการหาแอปง่ายๆ หาด้วยวิธีไหน ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มจากหน้าจอ Home นะคะ เพียงแค่เราใช้นิ้วนะคะในการปัดลงตรงกลางจอเบาๆนะคะ จะเกิดแถบ Spotlight Search ขึ้นมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็พิมพ์แอปพลิเคชันที่เราต้องการค้นหาได้เลยค่ะ เช่นเนยต้องการจะหาแอป iMovie นะคะ กดปุ่ม Search นะคะ เราก็จะได้เจอกับแอปที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ในการค้นหาแอปพลิเคชันนะคะ นอกจากนี้นะคะ Spotlight Search ยังช่วยให้เราเนี่ยรู้ค่าเงินได้อีกด้วยนะคะ เช่น ตอนนี้ หนึ่ง ดอลลาร์นะคะ เนยอยากรู้ว่า หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เนยก็หาเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ค่าเงินก็ขึ้นมาแล้วว่า หนึ่ง ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบสองจุดหกแปด บาทไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากจะต้องการรู้เกี่ยวกับอากาศวันนี้นะคะ เราก็พิมพ์ search เลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ อากาศวันนี้เขาก็จะขึ้นมานะคะ บอกเราได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาช่วยเราได้อีกก็คือ เช่น ถ้าเราจะคิดเลขนะคะ เราก็สามารถคูณได้ เช่น ยี่สิบสาม คูณนะคะ ยี่สิบสี่ เท่ากับ ก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัว Spotlight Search ก็ยังช่วยให้เราค้นหาไฟลต์บินได้อีกด้วยนะคะ เช่น เราขึ้นเที่ยวบินที่ เอฟ ดี สามสี่สี่ศูนย์ นะคะ เขาก็จะขึ้นเที่ยวบินมาให้เราแบบนี้ แล้วก็แตะเข้าไปที่เที่ยวบินได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็รู้ว่าเครื่องบินจะออกเมื่อไหร่นะคะ ก็เข้าไปถึงที่หมายกี่โมงนะคะ อันนี้ก็คือสะดวกสบายมากขึ้นในการค้นหานั่นเองนะคะ สมมุติว่าอยู่ๆนะคะ เกิดอาการหิวขึ้นมานะคะ เราต้องการจะค้นหาร้านอาหารบริเวณใกล้เคียงนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ร้านอาหารใกล้เคียง Enter ไปเลยจ้า นี่ค่ะ แผนที่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้เคียงของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบง่ายๆนะคะ หิวอะไรก็ search เลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ ข้อดีของการใช้งาน Spotlight Search นะคะ ฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะ จดจำเทคนิคนี้ไว้เลยนะคะ ถ้าต้องการจะค้นหาแอปพลิเคชันนะคะ หรืออยากทราบค่าเงินนะคะ อยากคิดเลขนะคะ อยากทราบภูมิอากาศ รวมถึงไฟลต์บินต้องการรู้ว่าร้านอาหารอะไรแถวนี้อร่อยนะคะ ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ใช้หนึ่งนิ้วนะคะ ปัดตรงกลางจอเบาๆนะคะ แล้ว search ได้เลยค่ะ
เพื่อนๆ คงจะได้รู้จักเนยกันพอสมควรแล้ว ยังไงฝากติดตามเพจ Facebook ช่อง YouTube ของ ButterBetter สิบเก้า ด้วยนะคะ เนยพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการใช้ iPad MacBook รวมไปถึงไลฟ์สไตล์ของเนยเอง ให้เพื่อนๆ ได้ติดตามกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ สวัสดีค่ะ